สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
สวัสดีครับ นี่คือ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ช่วงเวลาของคุณ ช่วงเวลาของโลกกับผม แซคธนินวัฒน์พัฒนวิรคุณ กับมิติใหม่ channel ห้า Go Green ภายใต้สถานีเพื่อความมั่นคงด้านสิ่งแวดล้อม ในข่าวภาคค่ำททบห้า รายงานของผมทุกวันเป็นเสมือนเรียลลิตี้โชว์เรื่องจริงความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศสุดขั้วที่กำลังคุกคามชีวิตชาวโลกในทุกๆวันอย่างไร เจาะรายงานอุตุนิยมวิทยาโลก เอเชียอ่วม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดนสภาพอากาศสุดขั้วหนักสุดในโลก เตือนการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเสี่ยงอย่างร้ายแรงต่อสุขภาพและสิทธิมนุษยชน ในการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green วันนี้พบกับเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ จะมาดูกันว่าอีกสัปดาห์เดียวก็จะจบฤดูแล้งแล้ว แล้วคุณผู้ชมจะเจอกับสถานการณ์น้ำต่อไปอย่างไร ในการจับตาสภาพอากาศสุดขั้วเล่นงานโลกพุธที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นภาคต่อจากเมื่อวานครับ คือเมื่อวานผมนำเสนอว่ายุโรปเป็นทวีปที่เจอกับภัยพิบัติจากความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศเล่นงานในปีที่แล้วหนักหนาสากรรจ์อย่างไร ภาคต่อในวันนี้จึงเป็นคิวของเอเชียบ้าง ซึ่งก็มีประเทศไทยของเราอยู่ด้วย แต่กลับน่าห่วงกว่าเมื่ออุตุนิยมวิทยาโลกหรือ ดับเบิลยู เอ็ม โอ ออกรายงานอีกฉบับว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศและผลกระทบจากสภาพอากาศที่รุนแรงสุดขั้วได้โจมตีภูมิภาคเอเชียอย่างหนักเมื่อปีที่แล้วด้วย เอเชียนั้นเป็นภูมิภาคที่การจับตาตามสถานีตรวจวัดอากาศเครือข่ายหลายร้อยแห่งขององค์การอุตุนิยมวิทยาโลกได้ตรวจพบว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือปีที่แล้วนั้นได้ประสบกับภัยพิบัติจากสภาพอากาศสุดขั้วมากที่สุดในโลกนะครับและต่อไปนี้ก็คือบทสรุปสำคัญสำคัญที่ได้จากรายงานของ ดับเบิลยู เอ็ม โอ นั่นก็คือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับเอเชียในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นทำให้เรารู้ว่าผลกระทบจากภาวะโลกร้อนในระยะยาวได้เร่งตัวอย่างมากทำให้แนวโน้มใหญ่ที่จะเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติบนโลกที่ไม่ใช่เฉพาะเอเชียนั้นก็จะมีเพิ่มมากขึ้นและรุนแรงขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยนะครับสำหรับรายงานภัยพิบัติทางธรรมชาติได้เกิดขึ้นกับเอเชียในปีที่แล้ว เจ็ดสิบเก้า ครั้งครับในจำนวนนี้ภัยน้ำท่วมและพายุนำไปสู่การบาดเจ็บล้มตายและความสูญเสียทางเศรษฐกิจมากที่สุดด้วยจำนวนผู้เสียชีวิตมากกว่า สองพัน รายครับและผู้คนอีก เก้า ล้านคนได้รับผลกระทบโดยตรงขณะที่ผลกระทบจากคลื่นความร้อนก็กำลังทวีความรุนแรงขึ้นไม่แพ้ภูมิภาคอื่นๆอันดับต่อมาก็คือเอเชียก็มีปัญหาเรื่องของการละลายของธารน้ำแข็งเช่นกันซึ่งปัญหานี้จะนำไปสู่ภัยคุกคามความมั่นคงทางด้านน้ำกับการอุปโภคบริโภคในอนาคตได้นะครับและสุดท้ายอุณหภูมิผิวน้ำทะเลและความร้อนในมหาสมุทรที่รายล้อมอยู่รอบทวีปเอเชียก็ทำสถิติร้อนสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในปีที่แล้วด้วยครับ สำหรับการตรวจวัดอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นในเอเชียปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นพบว่าสูงสุดเป็นอันดับสองเท่าที่มีการบันทึกมานะครับโดยสูงกว่าค่าเฉลี่ยเมื่อเทียบกับช่วงของปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง องศาเซลเซียสครับแต่ถ้าไปเทียบกับช่วงปี สองพัน พันห้าร้อยสี่ หรือเมื่อ หกสิบ กว่าปีที่แล้วถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม จะสูงกว่าถึง หนึ่งจุดแปดเจ็ด องศาเซลเซียส บริเวณที่ร้อนสุดของเอเชียมีอุณหภูมิ หนึ่งถึงสอง องศานั้นจะอยู่ทางด้านตะวันตกของไซบีเรีย แล้วก็มาทางด้านเอเชียกลาง จีนทางตะวันออกไปจนถึงญี่ปุ่นนะครับ ขณะที่ไทยเราอยู่ด้านล่างเนี่ย ถ้าเป็นไทยตอนบนในภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพปริมณฑลจะร้อนขึ้นครึ่งถึงหนึ่งองศาครับ แต่ว่าภาคใต้ของไทยนั้นจะร้อนขึ้นประมาณ ศูนย์จุดสองห้า ถึง ศูนย์จุดห้า องศาครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นฝนได้ตกต่ำกว่าปกติในที่ราบลุ่มตุลานด้วยนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ในประเทศเติร์กเมนิสถาน อุซเบกิสถาน และก็คาซัคสถาน เทือกเขาฮินดูกูดในอัฟกานิสถาน และก็ปากีสถานครับ บริเวณเทือกเขาหิมาลัยก็เช่นกันนะครับ รอบแม่น้ำคงคาและทางตอนล่างของแม่น้ำพรหมบุตรในอินเดียและบังคลาเทศ เทือกเขาอารากันในเมียนมา และก็ทางตอนใต้ของลุ่มน้ำโขงครับ โดยเฉพาะด้านตะวันตกเฉียงใต้ของจีนนั้นมีฝนตกน้อยกว่าปกติเกือบทุกเดือนเลยครับ ขณะที่ฝนในฤดูมรสุมของอินเดียก็มีปริมาณน้ำฝนต่ำกว่าค่าเฉลี่ยด้วย สำหรับความเปลี่ยนแปลงในพื้นที่ที่เป็นน้ำแข็งนะครับหรือไครโอสเฟียร์นั้นในเอเชียได้เกิดภัยพิบัติคุกคามอย่างน่าห่วงครับเมื่อที่ราบสูงทิเบตที่เป็นแหล่งปริมาณน้ำแข็งนอกขั้วโลกที่ใหญ่ที่สุดในโลกนั้น ซึ่งมีถึงมากกว่า หนึ่งแสน ตารางกิโลเมตรในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมาแต่ปีที่แล้ว พื้นที่น้ำแข็งส่วนใหญ่กำลังหดตัวลงในอัตราที่เร่งมากขึ้นครับโดยมีฐานน้ำแข็ง ยี่สิบ แห่งจาก ยี่สิบสอง แห่งกำลังสูญเสียมวลน้ำแข็งจากความร้อนอย่างต่อเนื่องนี้ จึงมีความเสี่ยงเรื่องของน้ำจืดสำหรับชาวเอเชียอย่างมากนะครับ ขณะที่เพอร์มาฟรอสต์หรือชั้นดินหรือชั้นหินที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง พบการละลายอย่างถาวรในบริเวณที่ติดกับยุโรปเหนือแถบขั้วโลกอูราน และก็ทางตะวันตกของไซบีเรียด้วย ซึ่งชั้นเพอร์มาฟรอสต์นี้ การละลายของมันนั้นจะมีผลต่อการปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซมีเทนซึ่งเป็นก๊าซเรือนกระจกที่ทำให้โลกร้อนขึ้นด้วยครับในส่วนของอุณหภูมิน้ำทะเลและมหาสมุทรนั้นอุณหภูมิในมหาสมุทรแปซิฟิกด้านตะวันตกตอนเหนือซึ่งเป็นพื้นที่ก่อเกิดพายุหมุนเหตุเขตร้อนของภูมิภาคบ้านเราก็ร้อนขึ้นมากกว่าปกติถึง สาม เท่าครับซึ่งมากกว่าการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิน้ำทะเลโลกนอกจากนี้ก็เกิดขึ้นในทะเลอาระเบียนทะเลบาเรสใต้ทะเลคาราใต้และก็ทางทะเลลับเตสทางตะวันออกเฉียงใต้ด้วยนะครับทว่าแม้อุณหภูมิน้ำทะเลจะสูงขึ้นมากแต่ภูมิภาคบ้านเราก็มีพายุหมุนเขตร้อนเกิดขึ้นในปีที่แล้วแค่ สิบเจ็ด ลูกเท่านั้นซึ่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ยครับแต่ด้วยการผสมโรงกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศจึงทำให้จีนญี่ปุ่นฟิลิปปินส์และก็เกาหลีมีฝนตกหนักและอุทกภัยทุบสถิติเกิดขึ้นครับ ข้อมูลของ ดับเบิลยู เอ็ม โอ ยังบอกด้วยนะครับว่า แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของอุตุนิยมวิทยาในเอเชียสามารถให้ข้อมูลแก่ประชาชนเพื่อลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติได้แต่ก็มีไม่ถึงครึ่งครับที่ได้จัดเตรียมเครื่องมือแก้เครื่องมือให้กับชุมชนในการลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติโดยเฉพาะครับดังนั้นเราคนไทยจึงต้องพึ่งตัวเองในการเรียนรู้และปรับตัวเพื่อทั้งการอยู่ร่วมและการรับมือกับภัยพิบัติถึงจะเป็นทางรอดกับการอยู่ในเอเชียดินแดนที่ขึ้นชื่อว่าได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่มากที่สุดในโลกในปีที่แล้วครับ และเมื่อไม่อาจปฏิเสธว่ามนุษย์เราได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศสุดขั้วแล้วจริงๆ ข้อมูลต่อไปนี้ระบุให้ผู้ที่เกี่ยวข้องต้องระวังนะครับ เมื่อผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศกลายเป็นความท้าทายด้านสุขภาพ และสิทธิมนุษยชนที่ไม่อาจมองข้ามครับ เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาศาลสิทธิมนุษยชนแห่งยุโรปได้ตัดสินให้สตรีผู้สูงอายุชาวสวิสกลุ่มหนึ่ง ชนะคดีที่กล่าวหารัฐบาลว่าต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนั้นไม่เพียงพอครับทำให้พวกเขาเสี่ยงต่อการเสียชีวิตในช่วงที่เกิดคลื่นความร้อน เช่นเดียวกับที่อินเดียศาลฎีกาได้รับรองสิทธิ์การต่อต้านผลกระทบด้านลบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศว่าเป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐานในรัฐธรรมนูญ ด้านองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ ก็ยืนยันเช่นกันนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศเป็นภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดต่อมวลมนุษยชาติ นี่จะเป็นสัญญาณเตือนว่าเราไม่อาจมองข้ามปัญหาเหล่านี้ได้อีกต่อไปแล้วนะครับในมิติของสิทธิมนุษยชนนั้นความเหลื่อมล้ำที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศยังเป็นเรื่องที่น่ากังวลเนื่องจากว่าประเทศรายได้ต่ำและกลุ่มชาติพันธุ์นั้นที่มีส่วนทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศน้อยที่สุดแต่กลับเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดครับจึงเป็นคำถามใหญ่ระดับโลกว่าจะทำอย่างไรเกี่ยวกับความยุติธรรมในการรับมือกับวิกฤตการณ์นี้ไม่ว่าจะเป็นการให้ความช่วยเหลือด้านการแพทย์การปกป้องสิทธิมนุษยชนของชนพื้นเมืองหรือการสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีต่อสุขภาพครับซึ่งจำเป็นต้องมีการลงทุนสำหรับอนาคตที่ยั่งยืนด้วยผมยังคงชี้ให้ผู้ชมเห็นถึงความหลากหลายของข้อมูลที่เป็นปัจจัยเสี่ยงต่อความมั่นคงของชีวิตเราในทุกๆด้านจากปัญหาการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศอันเนื่องมาจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่เพิ่มมากขึ้นของมนุษย์นะครับเพื่อย้ำให้เราต้องปรับวิถีชีวิตใหม่และผนึกกำลังกันเป็นหนึ่งเดียวเป็นเครือข่าย Go Green กับททบห้าเพื่อกอบกู้โลกใบนี้เราถึงจะรอดไปด้วยกันครับ และสำหรับช่วงของการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green วันนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคุณผู้ชมเป็นจำนวนมากอย่างมากเลยครับเพราะว่านับจากนี้เราก็จะเหลือเวลาอีกแค่เจ็ดวันหรือสัปดาห์เดียวก็จะสิ้นสุดฤดูแล้งอย่างเป็นทางการแล้วแล้วหลังจากนั้นล่ะเรื่องของสถานการณ์น้ำจะเป็นอย่างไรต่อเราจะไปฟังคำตอบนี้จากท่านเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติคุณสุรศรีกิติมณฑลครับสวัสดีครับท่านเลขาครับ
สวัสดีครับคุณแซคครับ
วันนี้จะมาบอกอะไรให้คุณผู้ชมทางบ้านทราบครับ
วันนี้นะครับทุกคนคงเผชิญกับในเรื่องของอุณหภูมิความร้อนนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันแรงมากเลย่
ใช
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้เนี่ยเราจะมา สื่อสารให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับว่าร้อนแรงจะไป
ครับ
แล้วอะไรจะมาหรือเปล่าจะ
อ่า
ความชุ่มฉ่ำความชุ่มชื้นในเรื่องของความเย็นจะจะมาต่อเนื่องจากนี้หรือเปล่า
อ่า อ่า
ครับผม
น่าติดตามอย่างยิ่งงั้นเดี๋ยวพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวเรามาตามกับท่านเลขาตอนต่อไปเลยครับกับ
ครับ
สามร้อยหกสิบองศา Go Green ครับ